สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาสอนพวกเราชาวหมอนวดกันนะครับ แก้อาการอีกอาการหนึ่งนะครับสอนพวกเราชาวหมอนวดทั่วโลกเลยนะครับ คืออาการบ่าเป็นก้อนแข็งนะครับ บริเวณบ่าที่เป็นก้อนแข็งนะครับเราจะให้คนไข้ลุกขึ้นนั่งดูนะครับ อาการบ่าเป็นก้อนแข็งเนี่ย นะครับ มันจะแข็งบริเวณขวางของบ่านะครับ ซึ่งสามารถคลำแล้วเป็นก้อนแข็งบริเวณนี้นะครับ อาการประเภทนี้เนี่ยจะเกิดจากการใช้ กล้ามเนื้อแขนค่อนข้างจะมากนะครับ เช่น ซักผ้าสำหรับผู้หญิงนะครับ ซักผ้าหรือเล่นคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆที่ในการใช้นิ้วนานๆนะครับ หรือบางครั้งก็จะใช้ลูกแม็กเย็บอะไรประเภทนี้นะครับ ซึ่งทำบ่อยๆเวลานานๆหรือซักผ้าบิดผ้าหนักๆในการทำงานหนักเนี่ยอาการบ่าก็จะปวดจากแขนขึ้นไปก่อนนะครับ อาการก็จะปวดจากแขนบางทีตึงเข้าข้อศอกเลยนะครับพอตึงเข้าข้อศอกก็จะปวดในแนวใต้รักแร้นะครับ ซึ่งสังเกตจะปวดในแนวใต้รักแร้ บ่าตรงนี้จะเป็นก้อนแข็งขึ้นมาทันทีนะครับ ซึ่งส่งผลทำให้เนี่ยปวดศีรษะข้างหนึ่งเป็นประจำนะครับปวดศีรษะข้างหนึ่งเป็นประจำมีอาการ <coughs> ปวดบ่าตลอดเวลานะครับตื่นเช้ามาก็ปวดบ่าปวดบ่า ยิ่งถ้าอาบน้ำด้วยน้ำร้อน และเอาน้ำร้อนราดนะครับเอาน้ำร้อนอุ่นนะครับราดตรงนี้นานๆนะครับ ซึ่งคิดว่าดีนะครับ จะยิ่งส่งผลให้กล้ามเนื้อมัดนี้ยิ่งแข็งขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งเป็นการที่ไม่สมควรนะครับ อย่างนั้นถ้าเกิดมีอาการบ่าแข็งอย่าอาบน้ำร้อนแล้วอาบแล้วนอนทันทีนะครับ ซึ่งไม่สมควรนะครับ เพราะว่ายิ่งอาบน้ำร้อนมากๆเข้าลมจะเข้าแทรกเข้ามาในกล้ามเนื้อมากขึ้น จะทำให้บ่ามันยิ่งแข็ง นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้กันครับ เราจะให้คนไข้นอนหงายนะครับ คนไข้นอนหงาย คนไข้นอนหงายนะครับ แล้วก็เปิดประตูลมข้อมือ นะครับ เปิดประตูลมข้อมือ นะครับ เปิดประตูลมข้อมือ นะครับ แนวนอนนอนหงายฝ่ามือนะครับ เปิดประตูลมออกนะครับ แล้วก็เปิดประตูลมข้อมือในแนวคว่ำ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนวดในแนวของฝ่ามือนะครับ ไล่จากฝ่ามือขึ้นไป นะครับ ให้นวดแขนด้านในก่อนก็ได้ หรือแขนด้านนอกก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เราจะนวดแขนด้านในก่อนนะครับ กล้ามเนื้อมัดสังเกตนะครับ กล้ามเนื้อมัดที่อยู่บริเวณที่แข็งในการที่กำมือแบบนี้เนี่ย เราจะเน้นบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เน้นบริเวณนี้ทั้งหมดเลยจนถึงใต้รักแร้เลยนะครับดังนั้นเส้นนี้จะโดนเน้นเป็นพิเศษนะครับ ตอนนี้เราจะเน้นฝ่ามือด้านนอก กล้ามเนื้อมัดนี้ ไม่ทำให้เกิดอาการบ่าเป็นก้อนนะครับ เราจะนวดพอสมควรสักพักหนึ่งนะครับ นวดพอสมควรสักพักหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะนวดแนวแขนด้านในนะครับซึ่งแขนด้านในนะสำหรับคนที่บ่าเป็นก้อนบริเวณนี้จะเป็นก้อนใหญ่มากเป็นกล้ามเนื้อลำใหญ่ๆหมดเลยนะครับเป็นกล้ามเนื้อลำใหญ่ๆหมดเลยแข็งบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องนวดเน้นนะครับช้าๆนะครับ ค่อยๆนวดเน้นนะครับ ให้กล้ามเนื้อตรงนี้หย่อนลงให้ได้ก่อน นะครับหย่อนลงให้ได้ก่อน ใหม่ๆจะเจ็บมากนะครับใหม่ๆจะเจ็บมาก ก็ค่อยๆเน้นไปนะครับค่อยๆคลึงไปนะครับ ค่อยๆนะครับเพราะแขนข้างนึงเราอาจจะใช้เวลาถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการสาธิตนะครับผมก็เลยอาจจะทำเร็วนิดนึงนะครับ เพราะการอัดวิดีโอแต่ละครั้งการอัดไม่เกิน15นาทีนะครับแต่ความเป็นจริงเวลาจะนวดต้องนวดเวลาถึง1ชั่วโมงทีเลยทีเดียวนะครับ เน้นด้านที่แข็งด้านนอกให้มากๆนะครับเน้นด้านที่แข็งด้านนอกให้มากๆนะครับ อาจใช้ศอกถ้าแข็งจนหมอนวดกดไม่ลงนะครับอาจจะพับศอกในลักษณะนี้แล้วใช้ศอกกดลงนะครับให้ใช้ศอกกดลง ให้กดลงจนกว่าจะนิ่ม นะครับให้กดลงจนกว่าจะนิ่มนะครับระวังกระดูกสักนิดนึงนะครับระวังกระดูกสักนิดนึงอย่าให้โดนนะครับอย่าให้โดนกระดูกแขนนะครับ อาจจะใช้เวลา10 นาทีเฉพาะท่อนแขนด้านล่างนะครับเฉพาะท่อนแขนด้านล่าง นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนวดเนื้อตรงนี้นิ่มแล้วนะครับเส้นนี้จะต่อเนื่องไปถึงแขนด้านในของเส้นนี้เลยนะครับแขนด้านในเส้นนี้เลยนะครับ ให้นวดจนกว่าเราจะพบเป็นเส้นแข็งในบริเวณนี้นะครับกล้ามเนื้อเราจะเห็นชัดเลยว่าเส้นมันจะขวางแข็งมาก นะครับ ให้กดในแนวเส้นแข็งเนี่ยจนกว่าจะนิ่มเช่นเดียวกันนะครับช้าๆนะครับจะสังเกตนะครับ มันจะเต้นนะครับเส้นมันจะขยับให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ค่อยๆนวดไป นะครับค่อยๆนวดไป นะครับค่อยๆนวดไป นะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับในเส้นหลังศอก2เส้นนี้นะครับเราจะทำการนวดด้วยนะครับเส้นหลังศอก2เส้นนี้นะครับเราจะทำการนวดด้วย นะครับในการวางในท่าของแขนนี้นะครับ แล้วเกี่ยว นะครับเราจะใช้นิ้วมือที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเกี่ยวเส้นด้านข้างนะครับ ให้เกี่ยวจนกว่าเส้นนิ่มลง นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราจะมือข้างนี้เกี่ยวเส้นอีกด้านข้างนะครับสลับเกี่ยวกัน นะครับ หรือถ้าไม่ถนัดเราอาจจะ วางศอกในรูปของแบบนี้นะครับแล้วก็เขี่ยก็ได้ นะครับ ให้ใช้ความใจเย็นสักนิดหนึ่งของหมอนวดนะครับค่อยๆทำค่อยๆกลึงนะครับ ใช้ นิ้วมือนะครับให้มีจิตวิญญาณ ในการคลำความรู้สึกนะครับว่าเส้นใดแข็งเส้นใดตึง นะครับให้นวดจนกว่าจะนิ่ม นะครับ ให้นวดจนกว่าจะนิ่ม นะครับ หลังจากที่เรานวดแขนด้านนอกนิ่มพอสมควรแล้วนะครับ เราก็จะเอาแขนด้านในซึ่งอยู่ใต้รักแร้ที่ผมบอกครั้งแรกนะครับว่าเส้นนี้เวลากล้ามเนื้อมันนี่แข็งนะครับมันจะวิ่งเข้าไปใต้รักแร้ดังนั้นในใต้รักแร้บริเวณนี้เราจะไม่เอาเข้าไปในรักแร้นะครับไม่เอาเข้าไปในรักแร้นะครับ เราจะเอาแค่ขอบของรักแร้บริเวณนี้เท่านั้นเองนะครับ ค่อยๆกดหาเส้นแข็ง นะครับค่อยๆกดหาเส้นแข็งที่ตึงนะครับ ซึ่งบริเวณเส้นแข็งที่ตึงเนี่ยจะอยู่ส่วนล่างของแขนด้วยนะครับ ส่วนล่างของแขน ซึ่งเราจะทำวางแขนให้คนไข้เป็นในลักษณะนี้นะครับในลักษณะนี้ แล้วเราจะหาเส้นแข็ง นะครับอยู่บริเวณแนวนี้นะครับเส้นแข็งบริเวณแนวนี้นะครับ ไล่กดลงไปจนกว่าจะนิ่ม นะครับไล่กดลงไปจนกว่าจะนิ่ม การกดเส้นนะครับถ้าเรากดข้างเส้นแล้วยกเส้นขึ้นไปทั้งมัดเนี่ย โอกาสเขียวจะมีน้อยนะครับแต่ถ้าบางคนกดเอาหนังขึ้นไปขยับแบบนี้เนี่ยโอกาสจะเขียวสูงนะครับยิ่งถ้าหมอนวดมือเล็กๆนะครับให้ทำพื้นที่ให้กว้างขึ้นนะครับพื้นที่ให้กว้างขึ้นนะครับ ถ้ายิ่งทำพื้นที่เล็กเนี่ยถ้านิ้วหมอเล็กด้วยจะทำให้คนไข้เขียวง่ายนะครับค่อยๆทำอย่างระมัดระวังนะครับทำอย่างระมัดระวัง นะครับหลังจากที่เรา นวดแขนด้านบน จนนิ่มดีแล้วนะครับจนนิ่มดีแล้วนะครับ ให้นวดแนวรอบสะบักสักนิดหนึ่งในการกดนะครับ กดแนวรอบสะบักสักนิดหนึ่ง นะครับ กดกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับแนวรอบดุมไหล่นะครับ เสร็จแล้วให้คนไข้นอนตะแคง นะครับให้คนไข้นอนตะแคง เน้น รอบสะบักและในสะบัก นะครับเน้นรอบสะบักและในสะบัก อันนี้สะบักด้านนอกนะครับขอบสะบักด้านนอกนะครับโดยเฉพาะแนวของ C7 นะครับซึ่งแล่นผ่านมาที่มุมขอบสะบักและแนวของ T1 ซึ่งแล่นมาที่สะบักบริเวณของ2ปุ่มนี้จะมีเม็ดคริสตัลอยู่นะครับถ้าเกิดทำงานหนักนะครับ เราจะได้ยินเสียงดังกลืดกลืดกลืดอย่างชัดเจนนะครับ ให้บี้ จนกว่าเสียงกลืดกลืดนั้นหายไป นะครับค่อยๆบรรจงทำนะครับ ช้าๆสังเกตว่ามันมีดังกลืดกลืดกลืดนะครับก็ให้เขี่ย นะครับให้เขี่ยจนกว่ากลืดกลืดกลืดนั้นหายไป นะครับเราจะรู้เลยว่ามันเป็นลำแข็ง บริเวณนี้นะครับ หลังจากที่เราเขี่ยดีแล้วนะครับเราก็มานวดแนวสะบักใน นะครับนวดแนวสะบักใน พอนวดแนวสะบักในสักครู่นะครับจนสะบักในเนื้อนิ่มแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆขึ้นมาบ่าเอานะครับขึ้นมาบ่าละ นะครับ บ่าค่อยๆคลึงที่ก้อนแข็งนะครับค่อยๆคลึงที่ก้อนแข็งนะครับ การคลึงที่ก้อนแข็งเราจะแนะนำให้ดูนะขยับลงนิดนึงครับ โอเคครับ <coughs> นี่คือก้อนแข็งที่เราจะนวดนะครับ <coughs> ถ้าเราโมแต่กดก้อนแข็งอันนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นการซ้ำเติมให้ก้อนแข็งนี้ยิ่งลึกลงไปนะครับ ให้ใช้นิ้วนะครับ2นิ้วของเรานะครับเกี่ยวเอาก้อนแข็งนี้ขึ้นมานะครับแล้วใช้นิ้วโป้งข้างหนึ่ง บี้ในลักษณะยก นะครับ ค่อยๆนะครับนิ้วข้างนี้สอดเข้าไปในใต้กล้ามเนื้อนะครับนิ้วโป้งอีกข้างหนึ่งนะครับค่อยๆเกี่ยวเนื้อขึ้นมานะครับทำอย่างใจเย็นๆนะครับ ให้ทำจนกว่ากล้ามเนื้อมัดนี้เล็กลง นะครับหรือนิ่มได้เลยยิ่งดีนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีเลยนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับถ้านิ้วนี้เมื่อยอาจจะสลับมานิ้วนี้นวดนะครับ มานิ้วนี้นวดพยายามมาซ้อนไว้ข้างหนึ่งนะครับ พอนิ้วนี้เมื่อยแล้วก็ขยับมานิ้วเดิม นะครับค่อยๆทำไป นะครับค่อยๆทำไป นะครับ หลังจากที่ทำจนนิ่มแล้วนะครับ นิ่มดีแล้วนะครับ เราจะมาดูในส่วนที่ตึง ซึ่งจะทำให้เส้นคอตึงด้วยนะครับ แล้วก็นวดไล่เส้นคอขึ้นมานะครับ เส้นนี้ก็จะทำให้คอบริเวณนี้ตึงนะครับ ค่อยๆนวดไป อาจใช้ยาหม่องร่วมด้วยได้นะครับ ใช้ยาหม่องร่วมด้วยได้นะครับ ใช้ยาหม่องร่วมด้วยได้ เสร็จแล้วเราจะพบก้อนแข็งบริเวณนี้นะครับ ก้อนแข็งบริเวณนี้เลยนะครับ ก้อนแข็งบริเวณนี้ ให้กดลงไปนะครับ ให้กดลงไปนะครับ พร้อมกับจับหน้าผากคนไข้นะครับ แล้วบิดคืนขึ้นมา ให้คนไข้แหงนขึ้นมานะครับ ให้เส้นนะครับ ให้เส้นเนี่ยกดแล้วก็ให้คนไข้แหงนคอขึ้นมา เส้นจะผ่านมือเรานะครับ เส้นจะผ่านมือเรา ทำซ้ำ10 ครั้งนะครับ หรือ 20 ครั้งก็ได้จนกว่าก้อนแข็งนี้นิ่มลงนะครับ ก้อนแข็งนี้นิ่มลงนะครับ เราจะรู้นะครับ มันเส้นจะผ่านมือเรานะครับ พร้อมกับการขยับ เราจะออกแรงน้อยลงนะครับตอนนี้เริ่มนิ่มแล้วนะครับ เส้นเริ่มไม่ขวางมือผมมากแล้วนะครับ เริ่มนิ่มแล้ว ก็โอเคเลยละ ทีนี้นะครับ อาการนะครับ หลังจากการนวดคนไข้จะรู้สึกดีนะครับดีขึ้นถึง 70% เลยทีเดียวนะครับ แนะนำให้คนไข้นะครับ อย่าลาดจุดที่แข็งด้วยน้ำร้อนนะครับ ซึ่งจะเป็นผลไม่ดีนะครับ ซึ่งเป็นผลไม่ดี บางคนอาบเสร็จแล้วก็เข้าไปนอนเลย เจอแอร์เย็นๆเลยนะครับ ลมมันตีกลับหมดนะครับ ก็จะเป็นผลร้ายทีเดียวนะครับ ก็เท่าที่สังเกตก็จะแนะนำให้ลูกค้าว่าอย่าน้ำร้อนมาก ให้อาบน้ำเย็นบ้างนะครับ อาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็จะให้คนไข้ลุกขึ้นนั่งดูนะครับ แล้วดูองศาแล้วก็ดูก้อนจะเล็กลงไหมนะครับ ตอนนี้ก็เล็กลงมากเลยนะครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นการสาธิตก็เลยใช้เวลาไม่นานนัก ซึ่งตามเป็นจริงแล้วเวลานวดต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ